พอตื่นมานะฮะเอ๊ะทำไมมันลุกไม่ขึ้นมันเวียนบึ๊บ
อือฮึ
เวียนมากเลยเวียนเวียนศีรษะมากเลย รู้เลยว่าใช่แล้วบ้านหมุนเป็นอย่างนี้นี่เองมันลุกไม่ขึ้นเลยครับ
อืม
น่ากลัวนะบ้านหมุนนี่แบบมันคือมันจะทำอะไรไม่ได้เลยไงต้องนอนอย่างเดียว
ค่ะ
คนไม่เคยเป็นเนาะ
ค่ะ
พอเป็นมาแล้วมันก็รู้สึกแบบไม่ไม่สบายตัวนะ
ค่ะ
พูดง่ายๆไม่สบายตัวครับ แค่ทานไปวันแรกวันแรกสองวันแรกเนี่ยก็รู้ว่าอืมยาก็ดีอันนี้จริงๆนะถ้าคนบ้านเป็นบ้านหมุนเนี่ยไหมลุกมาจะลุกไม่ได้เลยนะวันที่สามอะไรประมาณนี้ฮะจะลุกได้เลย
อา
ถ้าจริงๆนะแค่กระปุกแรกอ่ะ
อืม ค่ะ
ดีเลยเออตัดปัญหาเรื่องบ้านหมุนน่ะไม่ต้องกลัวเลยฮะตอนนี้ดีดีมากเลยครับ
ค่ะ อืม
ใครที่เป็นเนี่ยนะผมอยากให้ทานยูคอนี่ไม่ใช่แกล้งชมหรืออะไรอยากให้ทานดูจริงๆเพราะว่ามันเป็นยาที่ดีแล้วก็ทานทุกวันต่อเนื่องให้ทุกวันรับรองจะดีขึ้นครับยูคอตัวนี้มันเกินคุ้มฮะ
สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่อำเภอคอนบุรีค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ใครนะคะที่มีอาการของโรคบ้านหมุนนะคะ หยุดฟังคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ชิวอยู่กับเจ้าของสวนนะคะ ที่มีอาการแบบนี้เช่นกัน เนื่องจากต้องดูแลสวนนะคะ แล้วก็มีอาการแบบนี้แต่ว่าจะทำยังไงนะคะ จนมาเจอบาลานซ์ยูคอ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าที่ผ่านมานะคะ อาการเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
เออผมชื่อยงยุทธฉัตรรุ่งโรจน์ครับ
ค่ะ
เอออายุหกสิบสองปีครับ
ค่ะ พี่ยุทธค่ะ ก่อนที่มาเจอบาลานซ์ยูคอ มีอาการบ้านหมุนมานานเท่าไหร่ละ
ประมาณเดือนหนึ่งฮะประมาณเดือนหนึ่งก่อนหน้านี้ไม่ไม่นานนี้ครับ
โอ้ไม่นานมากวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะพี่ยุทธที่เราเพิ่งรู้ตัวว่าเรามีอาการบ้านหมุน
พอตื่นมานะฮะเอ๊ะทำไมมันลุกไม่ขึ้นมันเวียนปึ๊บ
อือหือ
เวียนมากเลยเวียนเวียนศีรษะมากเลยก็เลยแบบลุกไม่ขึ้นเลยฮะ
แล้วตอนนั้นพี่ยุทธอยู่กับใครคะอยู่คนเดียวหรือ
อยู่คนเดียวฮะอยู่คนเดียว
ก็คือนอนสักพักอาการค่อยๆดีขึ้น
ใช่ฮะต้องนอนสักพักหนึ่งนอนทิ้งตัวสักพักหนึ่งแล้วพอดูอาการพอค่อยชั่วก็ค่อยๆลุกค่อยๆขยับช้าๆครับ
ตอนนั้นพี่ยุทธรู้เลยป่ะคะว่า เอ้ย อันนี้มันคืออาการของโรคบ้านหมุน หรือว่า เอ้ย ฉันทำงานหนัก
คืออันนี้ผมเคยได้ยินเข้ามาว่าพวกพี่ๆนะก็บอกว่าระวังจะเป็นบ้านหมุนนะทำงานหนักๆอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองนะครับพอตื่นมาปั๊บรู้เลยว่าใช่แล้วบ้านหมุนเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ อืม
มันลุกไม่ขึ้นเลยครับ
อืม ค่ะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ โรคบ้านหมุน อาการของโรคบ้านหมุน
น่ากลัวนะบ้านหมุนนี่แบบมันคือมันจะทำอะไรไม่ได้เลยไงต้องนอนอย่างเดียว
ค่ะ
คนไม่เคยเป็นเนาะ
ค่ะ
พอเป็นมาแล้วมันก็รู้สึกแบบไม่ไม่สบายตัวนะพูดง่ายๆไม่สบายตัวครับ
ค่ะ แล้วพี่ยุทธได้มีการไปไปพบแพทย์ไหมคะ
ก่อนหน้านี้เคยเคยไปไปหานะหมอที่ที่โรงพยาบาลก็จ่ายยาทั่วๆไป
และอาการยังยังกลับมากวนใจพี่ยุทธอยู่เรื่อยๆไหมคะ
ก็ยังมีฮะก็ยังเป็นอยู่
ค่ะ อยากถามว่ามันมันจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของพี่ยุทธมากไหม ถ้าสมมติว่าเรายังเป็นอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
โอ้ยมากสิฮะเพราะว่าเราทำงานเนาะคนทำงานเนาะเราต้องคอยเปิดน้ำเปิดน้ำรดน้ำสวนเงี้ย
อืม
ถ้าร่างกายไม่ดีสุขภาพไม่ดีนี่
ค่ะ
แย่นะ เราจะเดินไม่ได้จะอะไรไม่ได้เลยการทรงตัวมันจะไม่ไม่ได้เลยไงครับ
อืมแล้วทีนี้พี่ยุทธก็เลยมีการ search หาข้อมูล
จ้า search หาครับ search หาไม่ไม่ยากครับผมคิดว่ารักษาบ้านหมุน
ค่ะ
ใน Google แล้วมันก็จะขึ้นมาเลยยูคอนี่ก็จะขึ้นมาเลย
อ่าคือเจอยูคออันดับแรกเลย
มีขึ้น เจอเลยฮะเจอยูคอพอเจอยูคอเสร็จปั๊บเขาบอกให้เข้าไปดูแล้วเข้าไปดูแล้วก็อ่านศึกษาดูว่าคนคนคนที่เป็นบ้านหมุนอ่านดูคอมเมนต์ตอนแรกผมก็ก็ยังไม่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าแบบยาเขาจะดีไหมถ้าพูดถึงนะ
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ยาเขาจะดีไหมและอย่างคืออ่านดูคอมเมนต์แต่ละคนแล้วส่วนมากคิดว่าน่าจะดีนะเพราะคอมเมนต์แต่ละคนนี่เขาบอกว่ากินแล้วหายอะไรประมาณนี้กินแล้วหาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยลองสั่งมาทานดูแพ็คสามกระปุกฮะ
อ๋อสองแถมหนึ่งสั่งมาสั่งมาเลยนะคะ
สองแถมหนึ่ง สั่งมาเลยครับสั่งมาเลยครับ
นะคะ แล้วพี่ยุทธมีการทานวันละกี่เม็ดคะ
ทานหนึ่งเม็ดก่อนนอนครับ
พี่ยุทธทานแค่หนึ่งเม็ดวันละหนึ่งเม็ดเองนะคะประมาณกี่วันคะที่พี่ยุทธรู้สึกว่าร่างกายมันมันมัน
หนึ่งเม็ดฮะ
fresh ขึ้นมันรู้สึกว่าไม่ไม่เวียนหัว
ถ้าดีขึ้นจริงๆนะบอกไม่ใช่ว่าไม่ใช่มาเชียร์นะดีขึ้นจริงเนี่ยแค่ทานไปวันแรกวันแรกสองวันแรกเนี่ยก็รู้ว่าอืมยาก็ดีอันนี้จริงๆนะ
ให้พี่ยุทธช่วยขยายความว่ามันดีหน่อยเพราะว่าพี่พี่ยุทธรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าคนบ้านเป็นบ้านหมุนเนี่ยไหมลุกมาจะลุกไม่ได้เลยนะ
อ่า
มันจะลุกไม่ได้เลยพอเราทานไปเม็ดแรกสองเม็ดครั้งเม็ดที่หนึ่งเม็ดที่สองเม็ดที่สามอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
จะลุกได้เลยเพราะธรรมดา
คือลุกเร็วลุกได้แล้วอืม
ได้เลยลุกได้เลยเพราะธรรมดาถ้าเป็นอยู่นะมันมันมันจะไม่ได้มันจะ
ค่ะ อืมอืม
ต้องต้องนอนต้องนอน
อืม
พูดง่ายๆเอาเอาว่าสามเม็ดแรกนี่ผมรู้ละ
ค่ะ
ผมต้องกินติดต่อกันผมทิ้งไม่ได้เลยยาตัวนี้
ค่ะ
ทิ้งไม่ได้เลยก็เลยทานติดต่อกันมาแล้วทานต่อเนื่องแค่กระปุกแรกอ่ะ ถ้าจริงๆนะแค่กระปุกแรกอ่ะ
อืม ค่ะ
ดีเลย
แล้วแล้วตอนนี้พี่ยุทธทานมาประมาณกี่กระปุกแล้ว
ขึ้นกันนี้ขึ้นกระปุกที่สามนะครับ
อ่านะ
ขึ้นกระปุกที่สามแต่
การการนอนหลับเป็นยังไงบ้างพี่ยุทธ
เนาะโอ้ยเรื่องนอนนี่สบายมากแน่นอนไม่มีปัญหาเพราะว่าผมทำงานด้วยเนาะพูดง่ายๆผมทำงานด้วยก็เย็นมานี่แบบนอนสบายมากเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนนี้คือพูดง่ายๆนะเอ่อตัดปัญหาเรื่องบ้านหมุนน่ะไม่ต้องกลัวเลยฮะตอนนี้ดีๆมากเลยครับ
ค่ะ อืม เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้พี่ยุทธนะคะช่วยฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้เผื่อเขากำลังหาข้อมูลแล้วมีอาการบ้านหมุนหรือคนที่เขารักมีอาการบ้านหมุนอยู่นะคะเผื่อว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกให้กับเขานะคะ
เป็นยาที่ดีมากเลยฮะใครที่เป็นเนี่ยนะผมอยากให้ทานยูคอนี่ไม่ใช่แกล้งชมหรืออะไรอยากให้ทานดูจริงๆเพราะว่ามันเป็นยาที่ดีกินแล้วแล้วใช้เวลานิดนึงอย่าเพิ่งใจร้อนอย่างที่ผมบอกว่าเออใหม่ๆนี่เราอย่าอย่าเปลี่ยนอิริยาบถเร็วค่อยๆทำค่อยๆทำแล้วก็ทานทุกวันต่อเนื่องให้ทุกวันต้องพยายามทานให้ต่อเนื่องทุกวันรับรองจะดีขึ้นครับยูคอตัวนี้
ถ้ามีใครบอกว่าพี่ยุทธเป็นหน้าม้าหรือเปล่าเขาจ้างงานหรือเปล่าพี่ยุทธบอกว่าอะไรดี
เนี่ยแต่เมื่อกี้ผมจะพูดผมไม่กล้าพูดว่ามาถึงสวนผมนี่รับรองได้เลยเนี่ยพนักงานทุกคนน่ารักมากเลยมาถึงสวนผมนี่ผมยังเกรงใจมากเลยว่าไม่ใช่หน้าม้าอุตส่าห์มาถึงถึงสวนผมนี่
ค่ะ
แบบไม่ใช่หน้าม้าฮะยืนยันได้เลยหรือไม่ถ้าไม่ไงก็จะโทรติดต่อมาหาถามผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ
<laughs> โอเคค่ะพี่ยุทธค่ะเต็มสิบคะแนนให้บาลานซ์ยูคอกี่คะแนนดีคะ
ครับ โอ้เกินร้อยครับ
โอ้ ขอบคุณมากนะคะแล้วถามอีกคำถามหนึ่งค่ะว่า
เกินร้อยครับครับ ครับ
ราคาแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้ค่ะพี่ยุทธค่ะ
ถ้าพูดถึงราคาก็พอสมควรนะถ้าพูดถึงไม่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 ถึงว่าสูงมากเท่าไหร่พอพอจับต้องได้ดีกว่างั้นเดี๋ยว
ค่ะ อืม
พอจับต้องได้ครับมันเกินคุ้มฮะลองซื้อมาทานดูคนที่เป็นบ้านหมุนนะไม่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 ใช่หน้าม้าครับยืนยัน
นะก็วันนี้ขอบคุณพี่ยุทธมากเลยนะที่เปิดใจให้บาลานซ์ยูคอดูแลสุขภาพวันนี้น้องชิวก็เลยเอาบาลานซ์ยูคอมามอบให้พี่ยุทธอีกสามกระปุกเลยค่ะนะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ใครที่มีอาการบ้านหมุนนะคะต้องการปรับสมดุลภายในร่างกายนะคะหรือว่าต้องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะก็สามารถสั่งซื้อยูคอนะคะได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่ายูคอนะคะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักสูงกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะอย่าปล่อยให้เป็นหนักๆนะคะแล้วค่อยรักษานะคะวันนั้นมันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะเคสหน้าจะไปที่จังหวัดไหนนะคะจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะมาแนะนำให้ฟังนะคะก็อย่าลืมติดตามได้ที่บาลานซ์แบรนด์นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะชิวและพี่ยุทธนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ แต่ว่าไอ้ถ้าอยู่คอนี่ ใจไงก็ว่าคิดว่าจะไม่ไม่ไม่ทิ้งนะจะทานตลอดอะพูดถึงอะ
อืมขอบคุณค่ะ
เพราะว่ามันมัน สุขภาพมันเนาะพูดถึงเนาะ
ค่ะ
ในอย่างคืออย่ากลับมาเลยนะ <laughs> อย่ากลับมาเลยนะจริง
<laughs> แล้วแล้วตอนที่พี่ยุทธซื้ออาหารเสริมเนี่ยแฟนพี่ยุทธต่อต้านไหมคะหรือว่าว่าอะไรไหมคะ
โอ้ยแฟนผมยิ่งสนับสนุนใหญ่แฟน
อืม
ผมแฟนผมจะบอกเฮียเฮียอย่าประหยัดเลยเฮียก็แค่นี้แบบ
เออ
อะไรที่ดีใส่
อืมอืม
แฟนผมจะแบบพยายามเขาก็กลัวผมจะขี้เหนียวเงี้ย แฟนก็จะบอกว่าอันไหนที่ดีใส่ตัวเฮียเฮียเฮียกินไปเลยเฮียไม่ต้องมาประหยัดหรอกนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็ก็จะ
อ๋อแสดงว่าตอนนั้นเฮียก็ลังเลอยู่เหมือนกัน
ครับ ไม่ไม่ลังเลได้ซื้อกินอะว่าเพียงแต่ว่าที่ที่ลังเลนี่คือตอนนั้นบอกตรงว่า กลัวคุณภาพเนี่ย
อ่า
อ๋อ
และอย่างคือพูดง่ายๆนะ ไอ้อย่างบางทีบางที่ที่เมื่อกี้ผมยืนยันแล้วว่าไอ้ไอ้หน้าม้าน่ะ
ค่ะ
เราก็กลัวเป็นหน้าม้าไงครับ
ค่ะ
แบบจริงหรือเปล่าผมเดี๋ยวถึงว่าโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้เนาะ
พวกคอมเมนต์อะไรอย่างงี้นึกว่าก็นำมาค่ะ
อ่า
ก็เลยก็เลยทำให้เนี่ยออกมาถ่ายดีกว่ามากกว่าแบบที่จะให้คนไปเม้นต์ในเพจอะไรเงี้ย
ตอนแรกนะเออแจ็คคืออย่างนี้นะครับผมยังถามโบเลยนะผมแบบด้วยยามันดีอ่ะแจ็คถามโบอันนี้ยายาเมืองนอกก็บอกเนี่ย ผมไม่รู้ไงเพราะไปกินแล้วมัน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 ดีไงมันหายไงมันหายจริงๆนะแจ็คผมยังบอกเจอใครนี่จะบอกผมจะแนะนำเลยนะใครที่บอกถ้าผมบ้านหมุนลองกินตัวนี้นะผมจะบอกนะผมจะแนะนำดีใจมากที่ว่ามันหายเพราะยูคอนี่บอกตรงนะแจ็คเพราะว่าแต่ก่อนตอนที่แฟนมาเนี่ยแฟนผมมานี่เป็นไงเฮียเขาจะเห็น
อืม
บอยเขาจะเขาจะเห็นผมนะลุกขึ้นอะไรเงี้ยเฮียช้าๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้สบายฮะปุ๊บลุกจะจะเอี้ยวจะโทษนะจะได้ได้เลยแต่ก่อนไม่กล้านะแต่ก่อนต้องค่อยๆช้าๆ
อืมอืม อ๋อ
แฟนยังบอกว่าเออแต่ว่ายังไงอย่าเพิ่งมั่นใจเด้อให้ก็เราก็บอกไม่เป็นไรหรอกก็เราก็
อืม
เราก็จะพยายามทานต่อให้ต่อเนื่องอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ครับ